ไปดูด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับ พี่มาทางพี่ ให้มันลบๆเพราะว่าหญ้าหลายนี่ตัวนี้มันมี อุ้มกำพีน้ำ เครือแต่ป่าพร้อม โอ้ยเห็นลูกนอนไม่ได้เลยแม่ๆครับผม ดูครับ แม่ขันนี่ยืนคล่อมไว้เลยนะครับห่วงมากห่วงลูกมากนะครับ แล้วมงคลจะลุกขึ้นได้หรือเปล่านะครับผม ดูเอานะครับ ดู <laughs> ดู ลุกขึ้นได้หรือไม่อึ๊บอึ๊บโอ้ย แม่ขันเอ้ยแม่ขัน นี่ ป้าดลูกไผ่จะสูงกว่าแล้วนะครับดูครับแม่โอ้โห ดูนะครับท่านผู้ชมนะครับ พอดีลูกพายของเรายืนอยู่บน กองดินนะก็เลยดูสูงขึ้นนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องพังขันเงินของเรานะครับ โอ้โห โชว์ความเท่นะครับลูกพายนะครับ ขึ้นเอาเลย เอาอันนี้ไม่เพราะ ถุงยามถุงพาย ปลดออกมาเดี๋ยวจะเปียก เอามาพี่ ตัวนั้นก็ใส่ตะไคร้ไว้ เบียงพร้อม ตะไคร้เบียงอ่ะ ไป เดี๋ยวลงน้ำจะเปียก เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เวลาลงน้ำจะคึกคักขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวคนไลน์พาตามไปดูครับ มาแล้วครับถึงท่าน้ำเรียบร้อยนะครับ โอ้โหกินน้ำเยอะเลยนะครับ แม่ขันของเรากินน้ำเยอะมาก ลงเล่นน้ำแล้ว ความสุขนะครับ ความสุขของสองแม่ลูกเขานะครับ ได้กินด้วยกันได้เล่นด้วยกันได้นอนด้วยกัน โอ้โหเขามีความสุขมาก แม่ขันมุดลงแล้ว เดี๋ยวดูกันนะ โอ้โห ไฟลิงเดี๋ยวตกนะครับ แบบ เปียก <laughs> ไปไหนต้องไปตามนะครับแม่ขัน ลูกพายกระดิกไม่ได้นะครับ ไปไหนแม่ขันต้องตามตลอด ขึ้นแล้วนะครับ ดูครับกลีลาของเขานะครับ เส้นไหน โอ้ อาบน้ำเสร็จสับเรียบร้อยช่วงเช้า เราจะเอาไปเข้าหลัก ร่มไม้กันนะครับเข้าป่ากันนะครับวันนี้ เพราะว่า ทางบ้านแม่ขันของเราจะ เตรียมก่อสร้างนะครับ เตรียมก่อสร้างก็เลย จะต้องเอาไปผูกที่หลักนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะไปเข้าหลักไหนนะครับ เดินใกล้ไม่ได้นะครับแม่ขันของเราจะต้อง ดึงเอาหญ้ากินไปตามทางไปด้วยนะครับ เอ้ยไหนควันตรง
ก็จะมาตรการเงินหนูขึ้นครับ
โอ้ยเนาะ อย่าให้ขันเงินหลุดหลายแม่เว้ยผู้อื่นหลุดแน่เนาะ ควานโต้งบอกว่าเมื่อคืนนี้ผู้ใหญ่บ้านประกาศนะครับนึกว่าแต่ขันเงินขาดไปอีกนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผม <laughs> โอ้ให้คนอื่นเขาขาดเขาหลุดบ้าง ให้แม่ขันเราอยู่สบายบ้างดีเนาะ เราตามไปดูนะครับว่า แม่ขันของเราแล้วก็ลูกพายของเรานี่จะไป ล่ามที่ไหนนะครับ เอาหลักไหนดีนะครับ มาแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็นช้างป่านะครับ เราจะเอาเข้ามากินที่ป่าบ้างนะครับเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ นี่ครับ เลือกเลยคนละฝั่ง ขึ้นไปเทิงเลยดิ่งทิว ต้นซ้ายมือเลย ครับวันนี้ให้ลูกพายอยู่ ด้านขวานะครับแล้วแม่ขันก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับผม อันนี้นะไหมต้นนั่นนะ ต้นแต้ต้นแต้ เออนั่นแหละหมากแตรหมากแตร ลงผูกเลย อย่ามันถึงกันเด้อ นี่ เปลี่ยนมาเปลี่ยนด้านใหม่นะครับผม อันสิไปถู อันเขาถูเลย นี่ครับคันนะครับ ไม่ขันคันนะครับต้องไปถูนะครับต้องเกา ดูครับ เมามันเลยนะครับ <laughs> เขาไปมัดเลยทั้งในนั่นแหละ ดูอาหารการกินในป่าก็มีพอสมควรนะครับผม ที่เอาผูกต้นพุนกันเลยได้อทิว ผูกต้นใน
ต้นไหน
พี่ทั้งพี่ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับ
ต้นเก้านะ
พี่มาทั้งพี่ ให้มันลบๆเพราะว่าหญ้าหลายนี่ตัวนี้มันมี อุ้มกำพีน้ำ เครือแต่ป่าพร้อม เอาเข้ามาผูกพี่ก็ได้นายเดี๋ยว ก็เป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับคนละหลักนะครับแต่อยู่ไม่ไกลกันนะครับผม วันนี้ก็ได้ต้นกล้วยนะครับกล้วยน้ำว้ามาให้อย่างดีเลยนะครับต้นกล้วย คนร้ายก็ใส่ซาเล้งมานะครับ นี่ครับ ลูกป่าอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ วันนี้อยู่ที่ป่านะครับเดี๋ยวช่วงเย็นเราก็เอาเข้าบ้านนอนอยู่ที่บ้านเราเหมือนเดิมนะครับผม ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมฝากช่องพังขันเงินของเราไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม เดี๋ยวเรารอชมคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ